สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันอังคารที่ หก สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเจอวิกฤต Black Monday ที่เลวร้ายที่สุดนะครับ นับตั้งแต่เหตุการณ์ Black Monday ถล่มตลาดหุ้น Wall Street ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด โดยดัชนีนิเคอิ สองสองห้า ของญี่ปุ่นลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งหรือว่าสาเหตุหลักนะครับ มาจากการคลี่คลายของเยน Carry Trade ซึ่งก่อนหน้านี้ทำให้นักลงทุนญี่ปุ่นโดยเฉพาะยิ่งสถาบันหน่วยงานรัฐบาลต่างๆทั้งหลาย ที่มีการกู้ยืมเงินเยนในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วไปลงทุนในทรัพย์สินดอลลาร์ที่ให้ผลตอบแทน หรือว่ามีส่วนต่างดอกเบี้ยที่สูงกว่า เนื่องจากว่าธนาคารกลางของสหรัฐมีการขึ้นดอกเบี้ยไปอยู่ที่ระดับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้กำไรส่วนต่างดอกเบี้ย นอกจากนี้ การแลกเงินเยนไปเป็นเงินดอลลาร์ยังสามารถเอาไปลงทุนในตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรหรือว่าทรัพย์สินอื่นๆอีก ทำให้นักลงทุนญี่ปุ่นได้กำไรเป็นกอบเป็นกำในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าการทำ carry trade ซึ่งเป็นการกู้ยืมเงินสกุลหนึ่งที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำไปลงทุนในเงินสกุลอีกสกุลหนึ่งที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า เริ่มที่จะมีปัญหานะครับ หลังจากที่ทั้งเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่น เริ่มที่จะสูงขึ้น รวมทั้งอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ มีการตีกลับ ปัจจุบันค่าเงินเยนอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เยนต่อดอลลาร์ เทียบกับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเยนต่อดอลลาร์ เมื่อช่วง สอง สัปดาห์กว่าที่ผ่านมาเท่านั้น มีผลทำให้นะครับ นักลงทุนที่เล่น carry trade ขาดทุนถูก margin calls นะครับ หรือว่าถูกผู้ให้กู้เรียกเงินคืนก็คือต้องเอาเงินมาเติมนะครับใน position ของตัวเอง ส่งผลให้มีการบีบบังคับหรือว่าความจำเป็นนะครับในการขายทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายทั่วโลกนะครับของนักลงทุนญี่ปุ่น เพื่อจะนำเงินนั้นนะครับมาปิด margin call นี่คือสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเผชิญกับ Black Monday ในวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยดัชนีนิเคอินะครับลดลง สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสี่สอง จุด นับเป็น วันที่เลวร้ายที่สุดสำหรับ ดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ Black Monday ของสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยในวันนั้นดาวโจนส์ร่วงกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การสูญเสียนะครับของดัชนี ตลาดหุ้นญี่ปุ่น สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองแปด จุด ถือเป็นการสูญเสียในแง่ จุดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้น ทั้งหมดเลยทีเดียว วันนี้เรามาทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของเยน Carry Trade กันให้ ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น จิม วิคอฟนะครับนักวิเคราะห์ ทางด้านการเงินอธิบายว่าโดยสรุปแล้วนะครับธนาคาร แห่งประเทศญี่ปุ่นหรือว่า Bank of Japan มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลักอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ยสองครั้ง ในปีนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ที่ผ่านมาทำให้ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของญี่ปุ่นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมีการแถลงข่าวนะครับจากผู้ว่าการธนาคารกลางของญี่ปุ่นว่าจะลด การซื้อพันธบัตรรัฐบาล ของญี่ปุ่นลงครึ่งหนึ่งหรือว่าลดการทำ คิว อี นั่นเอง ข่าวคราวของนโยบายการเงินที่เข้มงวดนี้นะครับทำให้เงินเยนของญี่ปุ่นแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ สหรัฐ ในขณะที่นโยบายการเงินของญี่ปุ่นเข้มงวดมากขึ้นแต่ว่านโยบายการเงิน ของทางด้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐมีแนวโน้มนะครับที่จะ ผ่อนคลายลง เนื่องจากว่าทางสหรัฐอเมริกา กำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยทางด้านเศรษฐกิจ ทำให้นักวิเคราะห์ต่างออกมา เรียกร้องหรือว่าคาดการณ์ว่าธนาคารกลางของสหรัฐจะลดดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายนนี้และอาจจะลดลงสองครั้งนะครับ ใน ปีนี้ โดย อัตราที่จะลดทั้งหมดรวมกันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยทีเดียว การลดดอกเบี้ย ของทางด้าน ธนาคารกลางสหรัฐจะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ส่วนการขึ้น ดอกเบี้ยของธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับซึ่งผู้ว่าการธนาคารกลางก็บอกว่าอาจจำเป็นที่ต้องขึ้นไปอีกนะครับถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องเสถียรภาพหรือว่าปัญหาเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าในเดือน มิถุนายนที่ผ่านมาเงินเฟ้อของญี่ปุ่นแตะที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ การที่ทิศทางของดอกเบี้ยของญี่ปุ่น ไปสวนทางกันกับดอกเบี้ยของทางด้านสหรัฐคือดอกเบี้ยญี่ปุ่นมีแนวโน้มสูงขึ้นในขณะที่ดอกเบี้ยของสหรัฐมีแนวโน้มลดลงนะครับทำให้เงินเยนแข็งค่าขึ้น และทำให้อัตราแลกเปลี่ยนของญี่ปุ่น นะครับ มีความผันผวนในทิศทางที่แข็งตัวขึ้นเพราะฉะนั้นเองนักลงทุนนะครับที่ลงทุนใน เยน Carry Trade จึงขาดทุนทั้งในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน รวมทั้งขาดทุนในเรื่องของดอกเบี้ยอีกด้วยนี่คือสาเหตุที่สำคัญนะครับที่ทำให้จำเป็นนะครับที่จะต้อง force sell นะครับหรือว่าขาย ทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายในตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้น ทั่วโลกเลยทีเดียว บวกกับข่าวร้ายนะครับ จากดัชนีที่สำคัญ ของเศรษฐกิจของทางด้านสหรัฐไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานในวันศุกร์ที่ผ่านมารวมทั้ง ดัชนีอื่นๆที่ทำให้นักลงทุน ผิดหวังนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีแนวโน้มนะครับที่จะชะลอตัวลงหรืออาจจะเข้าสู่ภาวะ recession และเฟดไม่มีทางเลือกนะครับจำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้มิฉะนั้นเศรษฐกิจของสหรัฐจะเข้าสู่ ภาวะ ถดถอย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีนะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาเตือน ธนาคารกลางของสหรัฐว่าอย่าได้กระทำการใดๆในช่วง ฤดูการหาเสียงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ในลักษณะที่จะช่วยนะครับโจไบเดน ให้ดูดีในเรื่องของตลาดหุ้นรวมทั้งในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจอีกด้วยมีรายงานว่าถ้าว่าทรัมป์ได้เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ตำแหน่งประธานเฟดของนายเจโรมพาวเวล ก็มีความเป็น ไปได้ มีรายงานตัวเลขที่ค่อนข้างน่าตกใจนะครับว่านักลงทุนญี่ปุ่นสถาบันต่างๆทั้งหลายรวมทั้งหน่วยงานของรัฐบาล มีการ ใช้ประโยชน์จากเยน carry trade รวมกันถึง ยี่สิบ ล้านล้าน เหรียญสหรัฐนะครับ ถือว่าเป็นปริมาณที่มหึมามากๆเมื่อเทียบกับ จี ดี พี หรือว่าขนาดเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเพียง สี่จุดหนึ่งสอง ล้านล้าน เหรียญ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าเยน carry trade ในรอบนี้นะครับที่ผ่านมาให้ประโยชน์ ให้กำไรมหาศาลให้กับนักลงทุนญี่ปุ่นในขณะที่เศรษฐกิจของญี่ปุ่นอยู่ในภาวะที่ ย่ำแย่มาตลอดและตลาดหุ้นของญี่ปุ่น ก็ไม่ดีนะครับใน ช่วงตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาทำให้ญี่ปุ่น ถูกเรียกว่าเผชิญกับเขาเรียกว่า lost decades นะครับหรือว่าการสูญเสียนะครับโอกาส ของความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าการเจริญเติบโตในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาหลังจากที่เศรษฐกิจของญี่ปุ่น crash นะครับในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก่อนหน้านี้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเป็นฟองสบู่นะครับ เนื่องจากว่ามีการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย มากจนกระทั่งทำให้เกิดฟองสบู่และเมื่อฟองสบู่ crash แล้วหลังจากนั้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ก็ไม่ฟื้นอีกเลย นอกจากจะไม่ฟื้นแล้วนะครับหลังจากที่จีนมี เศรษฐกิจที่มีการขยายการเติบโตที่สูงขึ้นมีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มมากยิ่งขึ้น บริษัทญี่ปุ่นต่างก็มีปัญหานะครับในเรื่องของความสามารถในการแข่งขัน ทำให้บริษัทญี่ปุ่นต้องออกไปลงทุน ที่ต่างประเทศตั้งโรงงานที่ต่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะผลิตสินค้า แล้วขายให้กับต่างประเทศรวมทั้งผลิตสินค้าเพื่อส่งกับตลาดญี่ปุ่นสถานการณ์นี้ทำให้ญี่ปุ่นอยู่ในลักษณะที่กลืนไม่เข้า ขายไม่ออกเลยทีเดียว ต้องจับตาดูนะครับว่าการคลี่คลายของเยน Carry Trade หรือว่าการถูก force sell นั่นเองนะครับที่เกิดจากอัตราดอกเบี้ยและอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนเปลี่ยน ทิศทางนะครับทำให้สถาบัน การเงิน ญี่ปุ่น หรือว่าสถาบันต่างๆรวมทั้งนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับต้องขายทรัพย์สินบางส่วน ที่พวกเขาไม่พร้อมที่จะขายออกไป นะครับรวมทั้งหุ้นและสินค้าโภคภัณฑ์ รวมทั้งทองคำและเงิน จะ มีการ ดำเนินต่อไปนานเพียงใด ในขณะที่ตลาดหุ้นตอนนี้อยู่ในภาวะที่ panic sell เอามากๆเลยทีเดียว หุ้น ของบริษัท เทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของทางด้านสหรัฐต่างก็ได้รับผลกระทบกันอย่าง ทั่วหน้าเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หุ้นเจ็ดบริษัทยักษ์ใหญ่ เทคโนโลยีนะครับ ที่มี Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดรวม หายไป อย่างรวดเร็วนะครับในวันจันทร์ที่ผ่านมารวมกันเกือบหนึ่งล้านล้าน เหรียญสหรัฐเลยทีเดียว NVIDIA นะครับสูญเสียมูลค่าตลาดไปมากกว่า สามแสน ล้านในช่วงระฆังเปิดนะครับแม้ว่าจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของการสูญเสียก็ตาม ทำให้หุ้นของผู้ผลิตชิปที่สำคัญนะครับบริษัทนี้นะครับปิดตัว ลดลง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์นะครับโดย สูญเสียมูลค่าตลาดรวมไป หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้าน ดอลลาร์ หุ้นของ Apple และ Amazon นะครับมีมูลค่า ลดลง สองแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์และ หนึ่งแสนเก้าพัน ล้านดอลลาร์ตามลำดับนะครับเมื่อตลาดเปิด Apple ปิดตัว ลดลง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Amazon ลดลง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อรวม หุ้นของบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Meta Microsoft Alphabet และ Tesla บริษัทเทคโนโลยีที่มีมูลค่ามากที่สุด เจ็ด แห่งของสหรัฐได้สูญเสียมูลค่าตลาดไป เกือบ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญหรือ เก้าแสนเก้าหมื่น ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงแรกของการซื้อขายนะครับแม้ว่าราคาจะเด้งกลับบางส่วนนะครับส่วนตลาดหุ้นไทยเราเอง ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับโดย ราคา หุ้น มีการปิดลบกันทั่วหน้าเลยทีเดียวลดลง สามสิบแปดจุดสี่หนึ่ง จุด หรือลบ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ปิดตลาด ของ Set Index ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดหกเจ็ด จุด นี่คือสถานการณ์ของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรปก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะครับ จากภาวะ เศรษฐกิจของสหรัฐที่มีความกังวลใจ ว่าจะต้องอ่าหรืออาจจะต้องเข้าสู่ภาวะถดถอย รวมทั้งเรื่องของการคลี่คลายนะครับ ของเยน Carry Trade ของญี่ปุ่นซึ่งเป็นปัจจัย สำคัญ สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ ได้ทุกวันนะครับจากช่องทาง ไอ เอ็ม ซี ที นิวส์ ดอท คอม รวมทั้ง IMCTNEWS Facebook สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ